สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิวชุดไฟสตูดิโอสุดคุ้มนะครับ Nicefoto HC 1000 SB Mark III นะครับ จริงๆ มันจะเป็นชุดไฟที่มี 2 ฝั่งซ้ายขวามี 2 ตัวนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเอามาวางบนโต๊ะ เดี๋ยวผมจะไปประกอบให้ดูหน้างานแล้วกัน เดี๋ยวผมบนโต๊ะเนี่ยเอาไฟมาให้ดูเพียวๆก่อนนะครับ ไอไฟสตูดิโอตัวนี้ขนาด 100 วัตต์ เป็นตัวที่แนะนำเป็นตัวเริ่มต้นของคนที่เริ่มทำห้องสตูดิโอหรือจะใช้ถ่ายไลฟ์ถ่ายรีวิวสินค้า ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายอะไรก็ตาม เพราะว่ามันราคาไม่แพง ชุดนี้นะครับอยู่ที่ 13,900 บาท คุณจะได้เสาไป 2 ฝั่งซ้ายขวา คุณจะได้ไฟไป 2 ตัว แล้วคุณจะได้ตัวกบ KD คือ softbox สุ่มไก่ ไป 2 ตัวนะครับ ไฟเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ 2 ตัว ถ้าเกิดซื้อเป็นเซตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชุด Home Studio Set 3 นะครับ คือมันเป็นชุดของ Nicefoto ชื่อรุ่นว่า HC 1000 SB Mark III มีขายที่ร้าน Zoomcamera นะครับ เป็นสินค้าประกันศูนย์ 13,900 บาท แล้วก็ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์กล้องนะครับ ใช้ทำงานถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ราคาคุ้มๆลดเยอะๆนะครับ ไปที่งาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ 14 ครับ มีของจริงให้ลองจับครบทุกรุ่นทุกแบรนด์ ปลายเดือนนี้ครับ วันที่ 22-26 มีนาคมที่เกตเวย์เอกมัยครับ มาลองเดินดูครับ เจอนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน มันคือตัวนี้ครับ ไฟตัวนี้ แต่จริง Nicefoto เนี่ยที่ผมเคยรีวิวมาที่เขาทำเป็นชุด Home Studio Set เนี่ย พัฒนามาหลายรุ่นนะครับ อันนี้รุ่น 3 แล้ว แต่ก่อนหน้านี้นะครับที่มันจะมีรุ่น 2 นี่รุ่น 2 แล้วก็ รุ่น 1 โอ้โห มีทุกรุ่นน่ะนี่รุ่น 1 รุ่น 1 เดี๋ยวจะบอกฮะเดี๋ยวบอกให้ฟังมันต่างยังไง แล้วบางทีมันก็จะมีตัว HC 1000 B Mark II ด้วยนะ ไม่ใช่ SB นะครับ 1000 B เนี่ยบางตัวมันจะมีแบตเตอรี่ฝังอยู่ข้างในได้นะครับ คือต่อแบตได้ แล้วก็หัวไฟเป็น XLR แต่ไม่ใช่ตัวนี้ อย่างตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมเอามาประกอบนะครับ อย่างตัวนี้คือไฟนะครับ ไฟหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่มันเขียน Nicefoto HC 1000 SB Mark III นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวปลดล็อกผมปลดล็อกเพื่อจะได้เอาตัว reflector diffuser ตัวนี้ออกก่อนนะครับปุ๊บ แล้วก็นี่คือไฟ LED ไข่ดาวนะครับ100 วัตต์ รอบๆที่เห็นเป็นอลูมิเนียมตรงนี้มันคือ heat sink ระบายความร้อนนะครับ ไฟมันมีความร้อนนะ แล้วก็ข้างในนี้เป็นแผงวงจรนะครับ ไม่ได้กันน้ำนะ อย่าไปตากฝนนะครับ แค่นี้แผงควบคุมจะอยู่ด้านหลังนะครับ ลวดลายจะเป็นแบบนี้basic ง่ายๆเลย มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟ 100-250 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวปรับ ความแรงของไฟแค่นั้น ถ้าเกิดว่าเปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ แล้วหมุนไฟนะครับปื๊ดมันจะสว่างออกมาแบบนี้ ปรับอันนี้ต่ำสุดนะ ปรับได้ถึง 100%ก็จะสว่างสุดประมาณนี้นะครับ โคตรสว่าง สว่างมาก ดังนั้นมันถึงจะต้องมีตัว reflector เอาไว้กรองแสงชั้นหนึ่งไม่ให้ตาบอดนะครับปุ๊บ เปิด ปุ๊บประมาณนี้ นี่คือไฟ 100 วัตต์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยความแรงก็คือต่ำสุด ตัวนี้ดีกว่าตัวเก่าตรงที่มันปรับได้ทีละ 1% แต่ไม่มีจอ LED ให้ดูนะ ผมปิดก่อนนะครับ แล้วผมใช้ตัวที่ 2 นี่คือ S1 SB Mark II นะครับ Mark II มีจอด้วยนะครับ มีจอด้วย และไอ้2ปุ่มซ้ายขวาตรงนี้มันคือปุ่มเปลี่ยน Channel เอาไว้ควบคุมผ่านรีโมทนะครับ แต่ผมไม่เคยได้ใช้รีโมทเลย เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วผมลองเปิดปั๊บ แต่ตัวนี้มันจะปรับได้ทีละประมาณ 10% 10% เนี่ยก็คือปรับได้ 10 ครั้งอ่ะ10 20 30 40 50 60 70 80จนถึง 100 นะครับ มันก็จะมีจอจางๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยไปทีละ 90 แล้วก็ลดไปทีละ 80 70 นะครับ 60 50 นะครับ มีจอ แต่ผมชอบที่เขาเปลี่ยนใหม่ที่ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกให้หมด ก็คือรีโมทผมไม่ใช้นะครับ จอไม่ดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ไฟเนี่ยเวลาต่อขึ้นไปข้างบนนะ ไม่มีใครมองเห็นจอ ไม่มี ยื่นขึ้นไปเนี่ย จอมองไม่เห็น เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เป็น Mark 3 มินิมอลไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุนปรับได้ทีละ 1% เลยเนี่ย ปรับได้ทีละ 1% เลย ละเอียดมากนะครับ ละเอียดมากเห็นไหม ตรงนี้ แค่นั้น อ่ะผมปรับไว้ 1% ก่อนนะ ซึ่งไอไฟดวงนี้มันก็จะเอาไว้ติดกับเสานะครับสองฝั่งซ้ายขวา ข้างหน้าตรงนี้เขาจะแถมตัวกรองแสงมาชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ และมันจะมีสีเหลืองด้วยนะครับ สมมุติว่าผมปิดไฟก่อนนะปึ๊บ เขาจะมีแบบนี้อีกสีหนึ่งมาให้ทำให้เราได้แสง warm เราก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนโดยการดึงมันออก แค่นี้ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไปนะครับ เป็นตัวหนีบธรรมดาขนาดมาตรฐานนี่แหละ ปึ๊บ แค่นี้ แล้วพอเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นแสงเหลือง เห็นไหม ก็จะได้แสงเหลืองมานะครับ อุณหภูมิอุ่นๆ เพื่ออะไร ก็สมมุติผมมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายนี่อ่ะ แล้วผมเปิดปั๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นไฟย้อนแสงสีเหลืองสวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นการยิงแบบจากด้านหลังยิงเป็น rim light ออกมาก็จะมีแสงที่ขอบอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้แสงค่อนข้างแรงไปสักนิดนึงเพราะมันอยู่ใกล้นะ ปกติไม่ได้สาดฉายแบบนี้นะ ปกติเนี่ยผมอาจจะยืดสุด ยืดสูง ยืดสูง นะครับ แล้วก็ให้มันอยู่นอกเฟรม ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ตั้งให้มันกดลงมา ปึ๊บให้มันกดลงมาประมาณนี้ก็ได้ แล้วมันก็จะเป็นแสงแบบจางๆอยู่แบบนี้ อยู่ประมาณตรงนี้ แล้วพอมันสว่างมากใช่ไหมครับ กล้องกลางเนี่ยผมอาจจะไปลดไฟนะครับ อ่ะประมาณนี้ คือตรงนี้แสงมันแรงนะครับ ผมก็เลยลดแสงทั้งหมดให้มันมืดลงเพื่อที่เราจะได้เห็น rim light ให้มันชัดขึ้น ก็สามารถเปลี่ยนสีตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นสีเหลืองแล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบอ่ะเราเปลี่ยนให้เป็นสีขาว แกะออก ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้อีก feel หนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็น feel แบบธรรมดานิดหน่อยนะครับแบบไม่ได้แปลกต่างไม่ได้แปลกอะไรเลย ก็เป็นแสงขาวธรรมดาก็เป็น rim light ตรง rim light ตรงฝั่งนี้ แต่นี่คือแสงเบาๆนะถ้าเกิดว่าเอาแรงกว่านี้คือ เนี่ย มันก็จะแรงไปคือตอนนี้แสงมันไม่เท่ากันอันนี้ผมไม่ได้ตัดแสงผมแค่ทำโชว์สีให้ดูเฉยนะครับ ปึ๊บ เอาเป็นธีมเล็กๆก็แค่ประมาณนี้ก็ได้นะครับทีนี้อ่ะเขาจะมีเสาเนี้ยให้2อัน เดี๋ยวค่อยไปประกอบให้ดูนะผมใส่ให้ดูก่อนไวๆ ปึ๊บส่งเข้าไป อ่ะ เปิดไฟ ปิดไฟ ความไวไวมากนะครับคือไม่ต้องรอชาร์จไม่ต้องรอให้อุ่นร้อนเลยเสียบปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับเปิดปุ๊บสวิตช์เนี่ยติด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 เลย ไวมากนะครับแล้วก็ปรับแสงอ่ะสมมุติว่าผมหันไปข้างหลังก่อนแล้วกันนะ ฉายไปที่คอมของผมนะครับโอ้โหแม่งโคตรสว่าง หมุนไปที่ 100% ตรงเนี้ยสว่างมากลดลงมาปิดก่อนหรือเพิ่มไป 1% ปุ๊บ อ่ะ 1% 1% ก็กลางๆประมาณนี้นะครับแต่ปกติเราใช้แสงขาวทำงาน แสงสีเหลืองเนี่ยผมจะเอาไว้ใช้ตอนยิง rim light เท่านั้น แสงขาวทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเค นี่คือไฟแค่100 วัตต์นะเนี่ย0 ถึง 100% ปรับได้แบบค่อยๆปรับค่อยๆลดค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดค่อยๆเพิ่มแบบทีละ 1% เลยละเอียดมาก ต่อไปไอ้ตัวเนี้ย สิ่งที่เขาจะแถมก็คือตัว softbox ที่เป็น KD สุ่มไก่ แต่จะติดได้เนี่ยผมจะต้อง ถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนก็คือตัว reflector เนี่ยครับ อันนี้ผมเรียกว่าชามข้าวหมา ไอเนี่ยถอดออกแล้วเราจะใส่สุ่มไก่ได้นะครับ กองไปปึ๊บ หน้าตาเป็นแบบนี้วิธีกางเคยทำให้ดูในหลายคลิปแล้วนะครับเขาจะแถมมาให้วิธีกางมันง่ายมากเดี๋ยวค่อยกางให้ดูแล้วกันนะใส่ให้ดูก่อน หัวเนี่ยมันจะเป็นหัวมาตรฐานนะครับเรียกว่าเมาส์โบเว่นนะครับเราเสียบเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนกรึบมันจะดังกรึบนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับปึ๊บ เนี่ยแหละ softbox แสงมันจะนุ่มนี่ขนาดอันนี้ผมเปิดแค่ 1% ก่อนนะครับเนี่ยถ้าเกิดแสงมันอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วผมหันหน้าเข้าไปเนี่ย คือจุดกำเนิดแสงมันใหญ่มันกว้างมันจะนุ่มนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็เอาตัวนี้ประกอบ2ตัวมาวางไว้ข้างหน้าเหมือนที่ผมใช้ไฟสตูอยู่ตอนนี้คือมีไฟ softbox 2ตัวเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับถ้าหมุนสุดจะเป็นแบบนี้ นี่ประมาณนี้ พอมันนุ่มปุ๊บความแรงมันก็จะลดลงแต่แสงมันจะนุ่มขึ้นนะครับอันนี้ softbox แบบสุ่มไก่ที่เขาแถมมาให้ ซึ่งตรงหัวไฟตรงนี้ครับมันสามารถปรับขึ้นปรับลงปรับแหงนปรับขึ้นได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะยิงไฟไปทางไหนยิงสะท้อนเพดานก็ได้นะครับ ยิงลงข้างล่างก็ได้ เนี่ยยิงลงถ่ายส่องสินค้าก็ได้คุณก็ปรับเอาตามสะดวกแล้วก็ตัวล็อกมันก็คืออยู่ที่ตรงหัวไฟตรงนี้ผมก็ล็อกมัน ปึ๊บแค่นี้นะครับ สิ่งที่แถมมาให้อีกอันนึงนะครับก็คือ grid นะครับ grid เนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปเพื่อ scope แสงไม่ให้มันกระจายได้ อย่างเช่น ผมอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างๆตรงเนี้ยครับอยู่ข้างๆตรงเนี้ยมันยังมีแสงตกมาที่เสื้อผมอยู่เห็นไหมมันยังมีแสงตกมาที่เสื้อผมอยู่จำภาพนี้ประมาณนี้ไว้แล้วกันนะทีนี้ผมใส่ grid นะครับ grid มันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับคือมันจะ direction แสงไปตรงๆ ขอบข้างเนี้ยเป็น Velcro นะครับ แขวกๆเอาไปติดกับตัวรอบๆของตัวไฟ แบบนี้ ค่อยๆติดค่อยๆติด ค่อยๆติด อันนี้ทำให้ดูไวๆนะปึ๊บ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  ติด มันเป็นยางยืดนะครับมันติดไม่ยากปึ๊บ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 พอติดปึ๊บส่องไปที่ตัวโต๊ะนะครับจะสังเกตว่าแสงที่มันลงมาที่เสื้อผมเนี่ยมันหายไปเยอะเลย ดังนั้นแสงก็จะส่องอยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิม มัน direction แสงไม่ให้ออกนอกทิศทางออกซ้ายออกขวาอธิบายง่ายๆเอาดูตามกล้องก็ได้สมมุติว่าถ้าเกิดมองแบบนี้แสงไฟมันจะน้อยลงใช่ไหมถ้าเกิดว่ามองเข้ามาตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงเข้าไปที่กล้องปุ๊บจะสังเกตว่าแสงมันเยอะละ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเอียงซ้ายนะปุ๊บจะสังเกตว่าตรงนี้มืดละเห็นไหมคุณเห็นตรงนี้มืดละเพราะว่าตัว grid มันบังแสงไม่ให้ออกซ้ายออกขวา กล้องคุณมองด้านข้างมันอยู่ไงไม่เห็นแสงหรอกนอกจากจะยิงไปตรงๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้จัดแสงไม่ให้มันกระจุยกระจายออกไปทางทิศอื่นถ้าเกิดว่า background เรามืดเราจะได้ปล่อยให้มันมืดต่อไปไม่ต้องมีแสงกระจายออกมานะครับแบบเนี้ยแล้วก็ยิงมันลงไปเนี่ย 100% แสงก็จะสว่างแค่ตรงนี้ ดูเสื้อผม ไม่มีนะครับไม่มีอะไรส่องมาเพราะว่ามันโดนบังจากด้านข้างแต่ถ้าเกิดว่าผมแควกออกมา แกะก็ไม่ยากนะครับแกะก็คือการแควกออกมาแค่นี้ปุ๊บเห็นไหมแสงมาที่เสื้อผมละ มันก็จะกระจายไปทางอื่นนะครับอันนี้เอาไว้เพื่อการจัดแสงเขาแถมมาให้นะครับแถมมาให้ ดีนะผมชอบ grid เวลาจัดแสงเราใช้ grid เนี่ยเราจะสามารถจัดไฟเป็นจุดๆเป็น spot อะได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาแปะก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่ได้แปะรอบทั้งหมดนะขอให้มันติดก็พอ ประมาณนี้นี่คือชุดที่เขาแถมมาให้ก็จะมี2ฝั่งซ้ายขวานะครับ ชุดนี้เลย ทีนี้คุณก็ไปเลือกเอานะครับว่างานของคุณเนี่ยคุณจะติดเป็น globe softbox ยิงแบบนี้ใส่หรือว่าคุณจะใส่เป็นชามข้าวหมาแต่คำแนะนำของผมนะเริ่มต้นน่ะใช้ softbox แล้วก็อาจจะไม่ต้องใส่ grid ก็ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่ชินยังใช้ไม่ค่อยเป็นยังไม่ต้องใส่ grid นะครับถอดออก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ reflect นะครับ reflect เนี่ย reflector เนี่ยเป็น rim light จากข้างหลังเอาก็ได้ เนี่ยยิงเป็น rim light เอาแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็น softbox แบบนี้ถ้ายิงมาจากข้างบนสมมติมันยกสูงกว่านี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแสงสีขาวครับแต่จะสังเกตว่ามันนุ่มมันนวลกว่าไอตัวด้านนี้ด้านนี้มันไม่ใช่ softbox เนี่ยมันเป็นตัว reflector แบบนี้นะครับยิงแสงแรงยิงจากข้างหลังใช้ reflect แบบนี้ได้ใช้ reflector แบบนี้ได้นะครับแต่ไอพวกแสงนุ่มๆแบบนี้อย่าไปยิงจากข้างหลังเลยเปลืองไฟยิงจากข้างหน้ามาดีกว่า ส่วนใส่กิจหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณนะ ผมเป็นคนพวกประเภทถ้าเกิดว่าจะถ่ายให้สวยต้องจัดไฟใส่กิจดีกว่า ให้มันส่องในที่ที่อยากให้ส่อง ไม่ต้องกระจายไปข้างหลังนะครับ ให้ที่โต๊ะเราสว่างก็พอ หน้าผมยังไม่สว่างเลย ถ้าเกิดว่าเปิดออกมาตรงนี้ หน้าผมก็จะสว่างขึ้นมาอยู่ฝั่งหนึ่ง <laughs> โอเค ต่อไปไอชุดไฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช่าสตูดิโอนะครับ จะมีครูไก่เขาแต่งหน้าเจ้าสาว จะมีน้องนางแบบ 2 คนไปเป็นแบบให้ครูไก่แต่งหน้า ส่วนผมไปถ่ายวิดีโอ portrait ถ่ายรูปโปรไฟล์ให้น้องให้ครูไก่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะใช้ไฟ 2 ตัวเนี้ยไปใช้เป็นไฟส่องหน้านางแบบให้ แล้วก็ไปใช้ถ่ายวิดีโอ portrait ด้วย เดี๋ยวลองไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายงานในสตูดิโอนะครับ แล้วก็จะเอาไฟมาใช้ด้วย วันนี้เป็นถ่ายแบบของครูไก่ ชุดไฟอยู่ตรงนี้ใส่กระเป๋ามาตัว Nicefoto HC1000 SB Mark III เดี๋ยวจะขนขึ้นไปชั้น 2 ตอนนี้เราอยู่ที่ Pop Up Studio นะครับ คือครูไก่เป็นครูสอนแต่งหน้า มีน้องนางแบบ 2 คน เดี๋ยวจะแต่งหน้ากันคนละห้องนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเอาไฟไปช่วยถ่าย จริงๆ ไฟนะเอามาถ่ายนางแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกคือฟ้าครึ้มมาก คือตอนนี้ด้านนอกคือกำลังกระหน่ำตกเลย ข้อดีก็คือไฟมันใช้ช่วยส่องสว่างแต่งหน้าได้ครับ เพราะว่าสีของไฟเนี่ยดีมาก โอเค เปิด มันเด้ง .a อยู่อะ ตอนนี้น้องแต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้ากล้อง GH6 ตัวนี้แหละในการถ่ายเป็นวิดีโอ portrait แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็น 4K 60 นะครับ แล้วก็ grading สีไป แต่จริงๆ คลิปนี้เป็น Full HD นะ แล้วเดี๋ยวไฟล์ 4K 60 เดี๋ยวผมจะลงแยกให้ดูที่หลังนะครับ เลนส์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ Leica 10-25 f 1.7 นะครับ กล้อง GH6
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be.
จากที่เห็นไปแล้วนะครับ เอาไปใช้ 2 ตัวเนี่ย บางทีผมก็ใส่กิจบ้าง ไม่ใส่กิจบ้างนะครับ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าข้างหลังมันเป็นหน้าต่างเป็นผ้าม่านขาว แล้วเกิดยิงแสงเข้าไปเนี่ย มันก็จะยิ่งสว่างโอเวอร์เข้าไปใหญ่นะครับ บางทีผมก็ใส่กิจเข้าไปให้คุมแสงลงเฉพาะตัวแบบก็พอ แต่พอถ่ายไปนานๆปุ๊บมันเริ่มมืดแสงมันเริ่มน้อยแล้วแต่ว่าต้องไปถ่ายข้างนอกแล้วเพราะข้างในใช้จนเบื่อแล้วไปถ่ายข้างนอกนะครับกิจเนี่ยก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องการแสงที่มันสว่าง เราก็จะถอดออกครับ ถอดกิจออกก็จะใช้ไฟแบบนี้เต็มๆสองฝั่งซ้ายขวา จริงๆไอ้ไฟตัวนี้ถ้าใช้ outdoor มันก็ไม่ได้ถึงกับสว่างมากนะ มันใช้ได้ตอนที่พลบค่ำแล้ว เริ่มจะพลบค่ำเริ่มจะมืดละ จะใช้ได้ เพราะว่ามันแค่100 วัตต์นะครับ ไฟเนี่ยมันจะมี100 วัตต์150 วัตต์200 วัตต์300 วัตต์ สูงสุดเท่าที่ผมมีในสตูตอนนี้ก็ประมาณ300 วัตต์นะครับ100 วัตต์เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ในสตูเพราะเราคุมแสงได้ แต่ถ้าข้างนอกแสงแดดแสงอาทิตย์มันแรงอย่างเงี้ย ไฟอันนี้คือไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเป็นพลบค่ำเรายังต้องใช้อยู่ เพราะว่าเราต้องไปถ่าย outdoor ก็จะถอดกิจออกไปถ่าย ทีนี้สตูดิโอด้านนอกมันก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปอยู่ข้างนอกครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกไปถ่ายข้างนอก ถอดกิจเปิดไฟหมุนสุดนะครับ ภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้จากกล้อง Canon EOS R6 ครับ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ Nicefoto HC 1000 SB Mark III ตัวนี้เป็นไงบ้าง โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนมาซื้อแยก เพราะว่าไอ้ชุดนี้มันคุ้มตรงที่มันซื้อไปคู่ แล้วมันจะมีเป็นกล่องกระดาษใหญ่ ๆ ให้ แล้วก็มีทุกอย่างครบเลย มีเสาให้ด้วยนะครับ มี globe มี softbox มี KD มีอะไรให้ครบ ซึ่งอันนี้ผมเอามาทำให้ดูแยกทีละตัว แล้วก็เอาไปใช้งานให้ดูนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ตัวเริ่มต้นแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายได้กว้างเลยแหละ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราอยากใช้งานให้มันนุ่มกว่านี้นะครับ หรือว่าเราอยากกระจายแสงให้มันนุ่ม เพราะตอนนี้มัน scope แสงมาที่ข้างหน้าใช่ไหมคุณอาจจะต้องไปหาซื้อตัวที่มันเป็น globe แบบสุ่มไก่ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น lantern นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ขายแยกประมาณ 2,000 3,000นะผมจำราคาไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเคยมีในชุดเซ็ตตัว Nicefoto HC 1000 B Mark II นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อได้นะครับที่ร้าน Zoomcamera ร้าน Zoomcamera ไอชุดเนี้ยราคาอยู่ที่ 13,900 บาทใช่ไหมประกันศูนย์นะครับ เราทักไปถามในเพจเขาว่าไอตัวเนี้ยขอเปลี่ยนเป็นแบบชุด globe ได้ไหม แล้วเขาก็จะหาเปลี่ยนให้นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครไปงานกล้องก็จะเห็นไอตัวเนี้ยแบบฉายแปะอยู่ตามซุ้มไฟต่างๆนะครับ มีทุกแบบเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูไวๆนะไอ้ globe แบบเนี้ยมันก็จะถ้ากดลงไปมันก็จะกลายเป็นซาลาเปานะครับ แบบนี้ปึ๊บ ซึ่งเวลาใส่เนี่ยก็คือจะใช้งานไม่เหมือนกัน เนื่องจากไอ้ตรงเนี้ยส่องเข้าไปเนี่ยพื้นผมมันก็จะสว่างใช่ไหมตรงนี้มันสว่างนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยก็จะมืดหมด ให้มันสว่างขึ้นอีก step หนึ่งก็คือถอดกิจออก ถอดกิจออกเสื้อผมก็จะสว่างขึ้นนะครับ แค่นั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเอา softbox ตัวนี้ออกไปเลย ผมเปลี่ยนเป็นโคมไฟโคมลอยยี่เป็งหรือก็คือ lantern นั่นเอง ปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ ความสว่างมันก็จะกระจายทั่วเลยนะครับมาถึงหน้าผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้แรงสุดนะถ้าเบาสุดก็จะปึ๊บประมาณนี้ ให้เห็นเบาๆก็จะเป็น lantern ประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แสงก็จะกระจายไปทั่วห้องเราก็จะได้แสงที่นุ่มนวลแบบนี้นะครับซึ่งมันแล้วแต่ลักษณะการใช้งานซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ Nicefoto มีให้ปรับได้ทุกโคมเลยนะครับคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามมาไล่ตอบดูนะครับลองเลือกดูครับว่าจะสั่งเป็นชุดคู่ 13,900 นะครับหรือว่าเป็นชุดเดี่ยวชุดเดี่ยวเนี่ยคือถ้าตัวไฟอย่างเดียวมันน่าจะราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ไปซื้อโคมไปซื้อเสาแยกอีก1,000อะไรอย่างเงี้ยปกติก็คือซื้อเป็นคู่ไปเลยดีกว่าพอซื้อเป็นคู่ปุ๊บแล้วบางคนรู้สึกไฟยังไม่พอนะครับเขาก็ซื้อไป2คู่เลย 20,000 กว่าบาทก็ได้ไฟสตูดิโอไป4ดวงทีนี้ก็คือสว่างนวลทั้งข้างหน้าแล้วก็ฉาก background ข้างหลังด้วยแล้วแต่ปรับกันนะครับแล้วผมจะมีตัวอย่างคลิปที่ใช้ไฟ Nicefoto จัดในสตูดิโอฉากแล้วก็แบบต่างๆให้ดูกันเรื่อยๆนะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ